อ่า จุ่มเรียบซัวโซเซบอง พาร์ทนี้เลยนะ N หนึ่ง W Z หนึ่ง หก A ห้า ห้า ศูนย์ Y เป็นนะบองนะ อ่า พาร์ทนี้เลย N หนึ่ง W Z หนึ่ง หก เจ็ด สาม แปด A หรือ N หนึ่ง W Z หนึ่ง หก เจ็ด T แปด A นะบองนะ อ่า แล้วก็พาร์ทนี้เลย N หนึ่ง W Z หนึ่ง หก A ห้า ห้า ศูนย์ Y นะบองนะ สินค้าส่งออกกรุงพนมเปญเสียมเรียบ บันเตียเมียนเจย ศรีโสภณ อ่า แล้วก็จังหวัดปัตตบองเลยนะ และ ยี่สิบห้า จังหวัดของกัมพูชาเลย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก แปด สาม ห้า สาม หรือ บวก หก หก แปด หนึ่ง แปด แปด หก แปด สาม ห้า สาม เลยนะ โอ้คุณเจริญ โอ้คุณเจริญ